ครับ เอาไป บาดพะโล้ไปรถนะ อ่ะ เอาไป
เอาละครับ
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้มาเลยกับภาพมาตามแนวทางของ พี่นัทเนาะพี่นัทนี่เป็นผู้ใดนะครับ เอฟ ซี หลายคนก็ถามเลยว่าเราเป็นผู้ใดนะครับ พี่นัทนี่เป็นแฟนแม่เขียวน้อยบ่ หรือพี่นัทนี่เป็นผู้ใดนะครับก็สิเว้าสู่ฟังนะครับ ก็สิ ตามเลขมาให้นะครับพี่นัทนี่เราเป็น เอฟ ซี คือเฮานี่แหละครับคือพี่น้องทุกคนนี่แหละที่เขามาชมทางช่องของเฮานะครับ เพิ่นก็สิมาเบิ่งเลขของแม่เขียวน้อยนะครับ มาเบิ่งของเลขแม่เก๋ แล้วเพิ่นก็จะไปตีเอานะครับ ล่าสุดนี่เพิ่นก็ตีเข้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ เพิ่นจับคู่ให้ว่าหลายคู่นะครับจุบ จับสามตัวแค่สามคู่สองคู่ แล้วก็จับ เลขสองตัวสองคู่เท่านั้นนะครับ หมดก้อนนี่เราจับเจ็ดศูนย์ กับศูนย์หนึ่งได้พอดี
ครับ
ก็เข้าของเพิ่นนะครับก็ถือว่าเพิ่นสุดยอดเลยเนาะ สำหรับพี่นัทเราเป็นคนที่ ติดตามแม่เขียวน้อยแม่เก๋ตลอดนะครับ ชมทางช่องเฮานี่ล่ะ เพิ่นได้ตัวใดตัวเด็ดเพิ่นก็สิไปซื้อ ก่อนหน้านั้นเราก็ถือเลขสามตัวนะครับถึง สี่เทียซ้อนเนาะนะครับ ยากคือได้คนที่เอาเลขพื้นมาตีเลยถือสามตัว
เนาะ
สี่เทียซ้อนเนี่ยพอดี แปลกว่าจะว่านะครับ เอาเบิ่งพี่น้องนะครับล่าสุดนี้เราให้ไปวันนะ นะครับเราจับจากของแม่เขียวน้อยจากแม่เก๋นะครับ กลายมาหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์เท่านั้นนะครับเลขออกก็ศูนย์หนึ่งเนาะพอดี
ครับ
อืม ก็ถือว่าเพิ่นจับเลขแม่นนะครับ เพิ่นบ่ได้ไปเอาเลขมาจากไสเด้อนะครับเพราะได้เป็นว่าเพิ่นฝันเองนะครับเป็นความฝันของแม่เขียวน้อย กับความฝันแม่เก๋ เพิ่นมักจะมาตีใส่กันสองคนนี้นะครับเพราะว่าสองคนนี้เป็นนางเอกช่อง กับนางร่อง <laughs> นางร่องก็สิเป็น
โอ้แต่ว่าเพิ่นตีเก่งเด้
ตีเก่งว่าน่ะ
เก่งเก่ง
ครับนางร่องก็สิเป็น แม่เก๋เพิ่นนะครับ นางเอกก็สิแม่เขียวน้อยนะ
ครับ
นางร่องมาจากไสว่าแต่แม่เก๋แล้วว่าผมว่าเป็นนางเอกหรอกเป็นนางร่องนะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยตั้งฉายาว่านางร่องว่าซั่นนะครับ พี่นัทว่าเพิ่นก็มักนะครับมักเลขขนรถขนเข่าล่ะเพิ่นว่า มักเลขเลขรถขนเข่า ของที่ภาพบวกรถไหม
อืม
ภาพบวกรถแล้วก็จอดได้เลขมานะครับแต่ที่มันเป็นตัวเลขเพิ่นว่าได้มักเพิ่นมักเลขที่ขนเข่าก็คือเลขรถคือหนึ่งสอง เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับอืมเพิ่นก็เลยจับมาให้เป็นเก้าเจ็ดนะครับ เลขแม่เขียวน้อยเอ่อแม่เก๋เนี่ย รู้สึกว่าเพิ่นจะมักในหลวงรัชกาล ที่สิบนะครับไปจับมือประชาชนไปให้กำลังใจประชาชนนะเพิ่นก็เลยว่าเก้าเจ็ดว่าซั่นนะครับ จับมือเนาะอาจจะเป็นเจ็ดเพิ่นว่า ในหลวงเป็นเก้า นะครับ เพิ่นก็ตีมาสั่นนะครับส่วนสามตัวเพิ่นก็ตีมาคือกัน
จับใจความบ่ได้
นะ
จับใจความบ่ได้ให้หมอรวยจัดการ
ครับผมส่วนสามตัวเพิ่นก็มักมาคือกันนะครับ เพิ่นจับให้มาเป็นสองเจ็ดเก้านะครับกับห้าเก้าเจ็ดซ้ำนี่นะครับ สิลับเลขหลายๆตัวของสองคนเนี่ย เพิ่นจับได้แค่ซ้ำนี่ละพอดีสองคู่
อืม
เป็นเลขสองตัวสองคู่แล้วก็เลขสามตัวสองคู่
จับใส่กันแล้วแม่นบ่นี่
ครับจับมาแค่นี้แต่ว่าตัวอื่นมันก็ซื้อกัน
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นให้น้ำหนักหน่อย
อืม
ก็ได้เลขไม่เก๋เลขไม่เขียวน้อยล่ะ ตัวใดเพิ่นมักเพิ่นก็สิซื้อคือเก่านะครับแต่ว่าส่วนที่เพิ่นให้น้ำหนักหมายถึงว่าเพิ่นมักกว่าหมู่นะ เพิ่นคัดที่เพิ่นมักกว่าหมู่ที่ลงน้ำหนักกว่าหมู่
อืม
เอามาให้นะครับพี่น้อง ตัวอื่นก็อาจไปเบิ่งตัวอื่นในหันก็ได้ในฝันไม่เขียวน้อยฝันไม่เก๋นะครับ เบิ่งใส่กัน แต่ว่าตัวที่เพิ่นคัดให้มาเน้นๆก็มีแค่ซ้ำนี่ล่ะ มีเลข สองตัว สองคู่เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับส่วนสามตัวก็สองเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดซ้ำนี่นะครับสำหรับพี่นัด เอฟ ซี ก็ ถามมือเจ้าเศร้าเพิ่นล่ะเพิ่นก็ให้มาวาง บ่ายสองบ่ายสามนี่ล่ะนะครับบ่ายสอง หรือบ่ายโมงนี่ล่ะ มาเลยก็แล่นหาคลิปเพื่อกันเดียว เพราะว่าการหาคลิปนี่มันเป็นเลขฝันเนาะ มันต้องแล่นหาผู้นั้นแล่นหาผู้นี้นะครับบางที่ก็อาจจะลงบ่ทันใจ แต่ก็ถือว่าโอเคดอกซ้ำเนี่ย พอติดตามได้พอท่านอยู่สำหรับการซื้อบ่เสียหายไปไหนเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ก็เหลือเวลาหลายชั่วโมงอยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับว่ามักน้ำแม่ เจกับ แม่เขียวน้อยบ่นะครับก็ลองไปเบิ่งทั้งสองคนแล้วมาเทียบใส่ของพี่นัทนะครับว่ามักตรงกันกับพี่นัทบ่นะครับ เพราะว่าตัวเพิ่นนี่ อืม บ่ได้มาจากพื้นเด้อนะครับ ก็ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนเด้อนะครับเพิ่นว่าบ่ถืออย่าว่ากันเด้อนะครับ ตัวเพิ่นก็บ่ได้ฝันเอง เอามาจากแม่เขียวน้อยกับ แม่เก๋เท่านั้นนะครับบ่แม่นเลขฝันเพิ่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 นมักตัวใดเพิ่นก็เขียนลงให้ ก็เอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเพื่อได้เฮ็ดบุญนำกันนะครับ ตัวเพิ่นบอกว่าอย่าว่าให้กันเด้อบ่ถือเพิ่นว่า ให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ใส่พิจารณาการรับชมเนาะให้มานำก็จะซื้อนะครับบ่มักก็ ก็แล้วแต่เนาะก็ลองเบิ่งนะครับบ่ถือก็อย่าว่าเพิ่นเอาตามนั้นพี่น้องลองเบิ่งนะครับสำหรับเลขพี่นัท เอาเบิ่งเด้อพอลี่ตรงของของบ่นะครับ
ตรงครับตรงครับ
เอาเบิ่งเอาเด้อนะครับ เอาชัดเจนเนาะนะครับ
ชัดเจนมากๆ
สำหรับเลขพี่นัทนะครับเก้าห้านะครับสองคู่เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ สามตัวก็สองเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับเป็นเลข พื้นบ้านฟังเล่าแรกนี่เด้อนะครับพี่น้องมักน้ำเพิ่นบ่นะครับมักก็เรียกซื้อนะครับตามนี้ละ สามตัวเพิ่นให้มาแค่สองคู่ แต่บ่มักน้ำเพิ่นไปเบิ่งในคลิปไม่เก๋ เบิ่งในคลิปไม่เขียวน้อยเนาะได้เลยนะครับ สำหรับเลขพี่นัทเด้อนะครับ คนตีเลขแม่นเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นถือว่าประจำเด้อ
อืม
โดนแล้วว่าแตะลุดลงงวดเดียวแล้วว่ะ อืมแต่ว่าล่าสุดนี่สามตัวแตกสี่เที่ยซ้อนนะครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่นก็จับหนึ่งศูนย์ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะมีโชคกันหลายคนอยู่นะครับก็ได้ร่วมทำบุญกฐินนำกันอยู่นะครับก็ถือว่าก็ได้ส่วนหนึ่งมาจากพี่นัทที่เพิ่นจับตัวเลขเน้นๆตัวแม่นๆมาให้นะครับเป็นความฝันระหว่าง แม่เขียวน้อยนะครับกับแม่เก๋เนาะ ก็ลองเราติดตามเราชมเด้อนะครับมักน้ำบอนะครับ มักก็เรียกซื้อเรียกหาเนาะนะครับ ตามนี้ครับผม ชัดเจนเนาะพอลี่เนาะ
ชัดเจนครับชัดเจน
ครับผม แล้วก็มีนะครับกสิตามมาอีกกสิมีผู้อยากได้โค้งสุดท้ายไม่เขียวหน่อยอยู่ ไม่เขียวหน่อยออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะไปตามให้เนาะโรคของพี่นัดแล้วก็จะไปตามไม่เขียวหน่อยต่อกันเฮานะครับ
อ๋อ
ว่าไม่เขียวหน่อยเพิ่นเน้นตัวไหนเพิ่นซื้อตัวไหน
อืม
หรือเพิ่นฝันไหมบ่นะครับ อันนี้เขาเบิ่งของพี่นัดก่อน เบิ่งพี่นัดแล้วเสร็จจากนี้ผมก็มาเลยก็สิไปหาไม่เขียวหน่อย นะครับ ไปตามให้คือเขา อ่าส่วน พอคมก็ไปตามมาแล้วนะครับพอคม หมดก่อนสามตัวแตก งวดนี้ไปแล้วถ้าได้ฝันอยู่พอดี
อ๋อ
เพิ่นว่ามื้ออื่นลองมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่ามื้อแรกเป็นวันศีลเด้ ก็ก็อาจสิฝันถึงมื้อวันศีลใหญ่ก็ได้นะครับ ส่วนแม่เพชรก็ได้มาแล้วเด้อนะครับแม่เพชร เลขตัวเดียวหางเดียวผีมากระซิบ อาจสิเป็น ผู้เก่าก็ได้ที่บอกถึงสองงวดซ้อนเนาะ ที่เป็นผีที่มาบอกนะครับ วันนี้เพิ่นก็ได้มาตัวเดียวเดี๋ยวก็ตามต่อนะสำหรับแม่เพชรเนาะ อืมก็จะพยายามทยอยลงให้ ห้ามพลาดนะครับสำหรับในทางดีๆของช่องมารวยนะครับกับแม่ตุ้ยเนาะ
ครับครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งสองช่องละตั้งจะได้ บ่พลาดโอกาสนะครับ ส่วนผู้ใดรอพี่นัดก็คงจะสมหวังแล้วนะครับให้บ่ถึงจะว่าเพิ่นเด้อนะครับเพิ่นบ่ให้เฮาอีกเด้ <laughs> พี่นัดเราก็ใจดีดอกแต่ว่าเราย่านแต่คนว่าเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าแม่นคนฝัน ตัวเพิ่นแค่จับจากมีเขียวน้อยจับจากมีเก๋มาแบ่งปันซื่อ อ่าพี่น้องผู้ใดมักนำเพิ่นก็เบิ่งเอาเนาะมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
หามากันเด็ดขาดเด้อนะครับอืมให้ว่ากันหมอรวยไปขออีกเพิ่นบ่ให้ก็ซอยบ่ได้เด้อ
<chuckles>
<laughs> นะครับ
โอ้ยสุดยอดแล้วเพิ่นจับให้จับซอยนี่เข้าท่าเลย
เพราะว่า เออจับซอยว่าจับแม่นแหม
จับแม่นพร้อม
คนจังได๋จับเลขเพิ่นถึงสามตัวสี่เที่ยเนาะ
อืมแม่นแม่น
ล่าสุดเนี่ยก็ยังเข้าอีกหนึ่งศูนย์เนาะ ก็ถือว่าเพิ่นจับเลขแม่นทั้งเด้อเติบเด้อ
แม่นแม่น
ก็อาจจะเป็นอานิสงส์ที่เพิ่นเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะ แม่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ดูแลคนป่วยดูแลแม่เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ได้เงินจากตัวนี้นะครับ ไปซอยแม่นะครับก็ถือว่าเป็นบุญเพิ่นค้ำพ่อค้ำแม่เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่นัดหลายๆเด้อนะครับก็ขอให้หายไวๆ นะสำหรับแม่เพิ่นนะครับขอให้หายไวๆเดี๋ยวไปกฐินจะขอพรท้าวเวสสุวรรณให้เนาะเพิ่นบอกอยู่ว่าให้แม่เขียวหน่อยขอให้ในเด้อว่าซั่นขอองค์ปู่ให้แม่เราบ่เจ็บบ่ปวดแน่ขอให้เพิ่นหายไวๆจังซี่เนาะนะครับ ให้เป็นก็อย่าให้เจ็บอย่าให้ปวดจังซี่เดี๋ยว มื้อใดไปกฐินจะให้แม่เขียวหน่อยขอพรให้เด้อนะครับเอาให้โชคให้มันนะแม่นัด เอ้ยพี่นัดเด้อนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผม